The journey continues.
ครับสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เรามาต่อกันกับ CNC Red Alert 3 Uprising กันต่อนะครับ มาหลังจากที่เราจบแคมเปญของฝ่าย Empire เป็นอันที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับในตอนนี้ ก็สรุปก็คือเราจบทั้ง 3 ฝ่ายไปแล้วนะ และทีนี้เราจะมาทำการเข้าแคมเปญของฝั่งนี้กันต่อนะครับ Extra Campaign A Tale of Yuriko นะครับ ซึ่งแคมเปญนี้ก็เป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ก็เป็นการเล่าเรื่องราวของเกี่ยวกับตัวของ yuriko นะครับ ซึ่งแคมเปญนี้นี่จะต่างจากแคมเปญทั้ง 3 ฝ่ายก่อนหน้านี้นะครับ แคมเปญนี้เราจะได้แค่ควบคุมตัว เราจะคุมตัวได้แค่ yuriko แค่ตัวเดียวนะครับ และเกมการเล่นเนี่ยจะออกแนวแบบไปในทางด้านของ MOBA นะครับ แบบว่าเป็น MMORPG อะไรพวกนั้นอ่ะ คือตัว yuriko นี่สามารถใช้ special skill อะไรพวกนั้นได้นะครับ มาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการเล่าเนื้อเรื่องของฝั่ง yuriko กันมั่งนะครับ ซึ่งจะเป็นการเล่าสาเหตุที่ว่าทำไมภารกิจ Empire นี่ yuriko มันถึงไม่ออกมันถึงไม่มีให้เราสร้างเล่นนะครับ มาเรากดเริ่มกันเลย
Tonight, for our special report, Brenda Snow is here with an exclusive on the powerful and elusive Yuriko Omega.
ยูริโกโอเมก้ามาเล่าเรื่องราวกันนะ
Thanks, Ted.
ครับ
By now, you may have heard the stories of Yuriko Omega, the mysterious Japanese girl with the terrifying psionic powers. During the war, Allied soldiers claimed that she decimated entire combat battalions using only her mind. Who is this young girl? Where did she come from?
เธอมาจาก ไหน
And how did she develop these fearsome and fantastic abilities? Yuriko's history is somewhat murky. Some sources say that her real name is Yuriko Matsui,
อยู่ที่มุ กิ เธอชื่อว่ายูริโกะ มาสึอิ
and that Omega is simply a code name used by the military.
โอเมก้าเป็นแค่ code name ที่ ใช้
According to these same sources, she was born in the small coastal town of Tanabe
ในการ ทางทหาร
and exhibited paranormal powers from the time she was very young.
มีพลังใน การพลังจิต ตอนเป็น
There are indications that she was scorned by her schoolmates because of her unique abilities.
เด็ก ซึ่งก็ ทำให้เป็นเป้าสายตากับฝ่าย Empire นะ
When the government learned of these talents, she was taken away to the Shiro Psychic Research Center run by this man, Dr.
ครับ
Shinji Shimada.
ชิมา ดะ
He's widely known for his advances in the area of psionic research.
Psionic Research
What did the scientists at the Shiro Research Center do to this confused, lonely little girl?
พลังจิต การวิจัยพลังจิตนะครับ
We may never know exactly, but whatever it was, she was never the same again.
ถ้าไม่เป็นปกติครั้งหนึ่งแน่นอน มา อันนี้ก็เล่าไปถึงในช่วงอดีตนะครับ ก็เป็นตอนที่สมัยตอนที่ yuriko นี่โดนจับมาใหม่ๆนะครับ ก็ที่นี้ก็เป็นศูนย์วิจัยใต้ดินของฝ่าย Empire นะครับ ก็เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตนะครับ ซึ่งแต่ไม่ว่ายังไงผมก็ขอทำการเล่นที่ระดับ hard กันละกันนะเพื่อเป็น guideline ให้กับคนที่เล่นตามมาที่หลัง มากดเริ่มกันเลย The Omega Program
Yuriko,
ยูริโกตื่นได้ แล้ว
you must break free of this place.
ซึ่งก็มีเสียงใครบางคนกระซิบเรามานะครับ
I am Izumi, your sister.
อิซุมิ ฉันเป็นน้องสา วนาย
You must listen to me.
เอ้ยฉันเป็นน้องสาวของ เธอ
You can be more powerful than you can imagine, Yuriko.
เธอต้องฟังฉัน เธอมีพลังมากกว่าที่คิด
Use your powers and develop them,
ใช้พลังนี้แล้วก็พัฒนามัน
and more powers will come.
แล้วก็ เพิ่มพลังให้ตัวเองซะ ซึ่งพลัง มาเราก็เริ่มกันแล้วนะครับ
Discover yourself. Find all the secret files.
Access Secret File to become stronger
She's broken out of the cell!
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบแนวภารกิจนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า มุมกล้องมันล็อกตามตัวของตัวเราอยู่นะครับตามที่ผมนี่บางทีสังเกตอะไรไม่ค่อยได้มากนัก ก็อาจจะมือตกๆหน่อยนะ
I should use my psychokinetic burst.
ใช้ยังไงเนี่ย มา เฮ้ยมึงจะฟันกูทำไมจ๊ะมา ต้องกดเลขหนึ่ง
Once I mastered the psychic domination talent, everyone in this facility started being much nicer to me.
ใช้ Psychic Dominator ในการควบคุม unit ฝ่ายตรงข้าม มาก็มี skill ใหม่ครับ control แม่งกดเลข 2
Their minds are weak. You can lure them over to fight for you. Yes! Now they will be your cover.
มาให้พวกเขาเป็นหน่วย cover ให้เรา มาตามมาเบของข้าตามมานี่
I see you've been snooping in the computers. Clever girl, Yuriko. I am Dr. Shimada.
ถ้าคือชิมาดะโอ้ยจะตายจะตาย
Leave It is too dangerous.
ฉันปล่อยให้เธอออกไปไม่ได้มันอันตรายเกินไป แต่เสียงพี่แกนี่มาตัวร้ายมาก engineer เหรอไอ้นี่มีตรงนี้ไม่มีเอ้ย เฮ้ยชิโนบิ รอมันก่อนมาดี มาซึ่งแน่นอนว่ามันก็ออกแนวเหมือนแบบเป็นเกมแนว MOBA นะที่ว่า yuriko จะมี ability 4 อย่างด้วยกัน ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ซึ่งภารกิจนี้นี่ก็น่าจะตั้งอยู่ในช่วงเวลาตอนที่ yuriko โดนจับมาใหม่ๆนะครับ และก่อนที่จะเริ่มสงครามครั้งที่3ก็ได้มั้ง มาตรงนี้ฮิวได้
Yuriko, you're going to get hurt.
เฮ้ยกลับไปซะ yuriko ก่อนที่จะโดนทำร้าย มาเป่าแมงดิ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้เมาส์ในการ micro attack พวกนี้นะครับใช้คำสั่งพวก move attack กับพวกการไม่ได้ มึงฟาดกันเองทำไมจ๊ะมานี่ มาฮิวเลือดก่อน เดี๋ยว มา ลงมานี่ บึ้ม มาเป็นลงกูหน่อย โอ้ยเจเทนกุ เป่าแม่ง มาให้พวกนั้นมันยิงกันเองไปก่อนแล้วกัน เลือดสาด เอ้ยเชลูแม่งตบแรงโอเคมึงมาดิมาเป็นพวกเดียวกูเป่าแม่ง มาต้องรอไปตีนิดนึง ลีลาจังว่ามานี่ ข้างหน้าเพียบเลย ถ้าเที่ยวเธอเข้ามาใกล้แล้ว อันนี้ช่วยรอให้กูหน่อยแล้วกันฮิวเลือดแป๊บ มานี่
This is test data from my psionic shield training.
ตัวแตก ไป
If they didn't expect I could reflect live ammunition back at them, they shouldn't have shot at me.
Psionic Shield Training ก็สามารถ reflect กระสุนกลับไปได้ มาตัวทดสอบมานี่ แล้ว
You can now shield yourself. It will reflect their weapons back at them.
โอ้แต่ใช้เวลานานไป ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามัน มีพลังงานโล่ด้วย ฉะนั้นก็ใช้ตอนช่วงเวลาคับขันจริงๆก็พอ โอ้อันนี้
Yes, keep yourself safe.
มาบอกว่าตัวเอง เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ก็ต้องลงล่างไปสินะ โอเคตอนนี้เราก็เจอพวกเจ็ตเทนกุแล้วแล้วก็สกอตจิตพวกแทงบัสเตอร์มาสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคเทนกุมานี่ มานี่ มาปกป้องตัวเองก่อน แล้วก็เหมือนกับในภารกิจ เอ้ยเยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินถอยก่อนถอยก่อนแต่ถ้าจะเป็นจริงก็กดถอยกลับมาฮิวก่อนก็ได้นะครับ มานี่ มาฮิวเลือดตัวเองด้วย แอด มาตัวแตกไปมึง มากด X เพื่อเป็นการดูแมปอ่ะ มึงตัวแตกไปซะ แต่ตรงจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบก็คือแบบว่าเราสามารถบีบทหารให้ตัวมันแตกได้นะครับ แม่งเถื่อนดีแท้ มาชิโนบิมึงมานี่ มาเป็นพวกกูซะดีๆตัวแตกไป ซึ่งแน่นอนตรงนี้แม่งเลือดมาสะท้อนให้แม่งโดนกันเองนะครับ ปัก ตัวแตกไปเรียบร้อย ข้างหน้ามีทหารเอ็มพาย3ตัว เดี๋ยวสะกดจิตมาเป็นพวกหน่อยแล้วกันเนาะ มานี่ มาออกไป มาให้พวกนี้มันยิงกันเองไปก่อนแล้วกัน ดูดแมงปั๊บ มา skill อันที่สี่มาดิ
They trained me to move heavy objects with my mind. There are dozens of accident reports blamed on my so-called psionic slam.
Psionic Slam มา ของใหม่
You can slam enemies and objects.
ปักเข้าไป
Tear this place apart.
First I lift them, then I throw them.
มาเราสามารถปาพวก unit ตัวหนักๆได้นะครับ Psionic Slam แม่ง ข้างหน้าเพียบเลยจ้าต่อไปอะไรเนี่ย ต่อไปไปทางขวา โอเคได้ มาพวกนี้ไปเป็นพวกกู มึงมานี่ มาพลังจิต sniper ไม่ตายวะ มึงมานี่ ตัวแตก ซึ่งตายได้สยองขวัญมากพวกนี้ตัวแตกตาย <laughs> มาซึนามิแทงเหรอ โอเคมึงมานี่เลย ทุ่มแม่ง เซอร์ Psionic Psionic ในภาร Psionic Blast ในภารกิจนี้นี่ นอกจากสามารถใช้จัดการฆ่าพวกทหารราบได้แล้วเนี่ยยังสามารถ stun พวกยานเกราะได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจนตัวจริงๆเราก็กดใช้นี่มันซะเลยมึงมานี่ตัวแตกไป ซึ่งมันมีเอฟเฟกต์มากกว่าในแคมเปญจริงๆนะครับ แล้วเราจะไปทางไหนต่อเนี่ย
I need to find a way to clear away all that junk.
มึงมานี่ มาเข็มเตี้ยไป มึงทำเบลเคอะไรเกะกะตรงนี้กันวะกันจังวะมานี่
Yes, soon you will be free.
Send in the steel Roni.
มากดบล็อกไป มา stun ยันก่อนแป๊บนึง แต่นี้ก็แปลกใจตรงที่ว่าตอนนี้ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วง ว่าแต่ช่วงเริ่มเกมเนี่ยมันมี Steel Ronin กันแล้วหรอวะเนี่ยเมื่อทุบแมงใส่ ปาอัดหุ่นแมงปั๊บ มา control micro ไอ้นี้สักหน่อยแล้วกัน ไมโครยกมัน มาต่อไปไปทางขวาสุด
Another improvement awaits.
Locate add-on secret file to make Yuriko go แบบ มาเพจ1 2 3 4เพื่อเป็นการใช้ talent นะครับ ใช้ความสามารถพายตรงนี้ไปก่อน มันจะได้ไม่เรียกคอกำลังเสริมมา เอ้ยสติลโรนินอยู่ข้างหน้า มึงวันนี้ เสร็จโจครับเฮ้ย มาเปิดทางไหมกู ไอ control แม่ง จับหักปีกปั๊บ มาเดินอ้อมๆไปดูซะหน่อยแล้วกัน เพื่อมีอะไรอยู่มั่ง ถ้าไปที่เวโกเบ้ แม่งตามรัวๆอะไรพวกนี้นี่ มาอันนี้ชนแม่งปั๊บ ชนแม่ง เออตรงนี้มีจุดหิวเลือดไหมเนี่ย โอ้ย yuriko จะตายแล้ว เฮ้ย สตีลโรนินมานี่ โอเคเราพังตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันจะได้ไม่ส่งกำลังเสริมมาโจมตีเรา พังแม่ง ตอนนี้ yuriko ยังเลเวลแรกอยู่ ยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้ ตอนนั้นมีจุดฮิลมา มันจะฆ่าเราพวกเรา ส่งกำลังเสริมมา ตัวแตกไปพวกนี้นี่ มาทุ่มใส่ตรงนี้ไป ปุ้ม มาตรงทางขวาตรงนี้เราค่อยไปตรงนี้ต่อ ต้องเก็บไฟล์ก่อน มานี่ จับทุ่มแม่ง
Each time I learn about myself from one of these data terminals, I regain some of the power that my captors have been trying to suppress.
มาขอนินจามาสักหน่อยแล้วกัน มาตอนนี้เราสามารถที่จะทำการอัปเกรด talent ได้นะครับเพิ่มขีดความสามารถ เราเอาอะไรดีขึ้นที่เร็ว 25% แล้วก็พลังโจมตี ขึ้นที่เร็วไว้ก่อนแล้วกันเอาโมบายเอาความเร็วไว้ก่อน จะได้เดินเร็วๆหน่อย
You're more than they can handle now. Find your way out. Find your way to freedom.
ไปสู่หนทางอิสรภาพ
Troops, seize the girl. Put her back in her cell.
Now I just need to get out of here.
มาเราต้องออกจากที่นี่ เอ้ย มานี่ ปึ้มไป มาเป็นพวกกูซะดีๆ เดี๋ยวข้างหน้าเพียบเลย ทุ่มแม่ง เอ้ยไม่ต้องเคลื่อนที่มานี่ ทุ่มแม่งเลยไม่ต้องอะไรมาก ทุ่มแม่ง อ้าวมันไปฟันอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ ทุ่มแม่งไปก่อนเลยตรงนี้ มา เดี๋ยวทางขวามีอะไรเนี่ย อาจจะได้ไฟเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูก่อนแป๊บนึง
Target incoming!
มาทุ่มแมงตรง ทุ่มแมงยัดตรงนี้ไป
So this is one of Dr. Shimada's data terminals.
Not safe for work.
Nothing but dirty pictures and mahjong games.
มาจังเกม ตัวแตกไปพวกนี้นี่มาอัพเวลไปเอา HP มา ไอ้พวกนี้มาเป็นพวกเดียวกูซะดีๆ ตามมาตามมา มาต่อไปเราก็ไปทางขวาไปข้างบนนั้น มา จับหักคอแม่ง มาเรา skill reload ก่อนแป๊บนึง เราเดินไป มาชิมาดะว่าไง
Yuriko, please,
เฮ้ยยูริโกะหยุดก่อน
stop. I cannot allow you to leave like this.
ฉันปล่อยให้เธอ ไปไม่ได้
I know you are confused.
ฉันรู้ว่าเธอกำลังสับสน
I can explain everything.
แต่ฉันอธิบายให้ เมื่ออธิบายกูด้วยการปาจัดการปาสตีลโรเนนอัดหน้ากูเนี่ยนะ ไอ้นี่แค่นี้แม่งแปลกคนเนาะ มา จัดการบทไอ้พวกนี้ไป เหลือกี่โซนเนี่ยเราไปทางนี้แล้วกันเนาะ ทางนั้นสตีลโรเนนเยอะไป มาขอคนเพิ่มหน่อย มา ไม่จัดการไม่ได้เรื่องเลยจัดการเองก็ได้วะ มึงยิงบาลาอะไรตรงนี้วะ มาสะท้อนกลับไปโดนพวกนี้ไป มาจับหักคอแม่ง โอ้ยแม่งยิงคนแรง ใช่ยิงแรงแต่ว่าไอ้พวกนี้นี่ เอ้ยมากดบาเรียกันไว้ สะท้อนไปโดนพวกดีก็ เรียนไป
Send additional troops to lock her down.
โตแตกไป เฮ้ยมาอันนี้อะไรไม่รู้พังแม่งก่อน มาจัดการเราเสริมทิ้งไป มาจัดการดึงทิ้งไป ยิงกูดิ โดนตัวเองไอ้โง่ไอ้
Please don't do this.
แต่ถ้าแบบ นี้
We're not trying to hurt you. We're trying to help you.
แล้วเท้าเราช่วยเธอตั้งคาเรา อะไรของเองวะช่วยโดยการที่ว่ามึงเอาดาบมาไล่ฟันพวกกูเนี่ยนะ มาฟันกูเนี่ยนะ มึงตลกละ มึงมานี่ มึงมานี่ ดึงแม่งลงมา โอ้ no โอ้ ฐานใหญ่เลยแล้วก็คิงตรงนี้สองสามตัว มาไฟ มา บอดไฟนะครับ มา กำลังเสริมมา
I said contain her, don't kill her.
มาพังสตีลโรนินไป อ๋อมันส่งกำลังเสริมมาช่วยวะ โดดนี่ไป มาปลดไอ้นี่ก่อน น่าจะละลายตัวนี้ มาพังแม่งไป อันนี้ไม่ต้องมา มาเหมือนมานี่ ตัวแตกไป โอ้ยเชื่อมันเยอะมันเยอะ มาไมโครเอามาชนไก่พวกนี้ซะหน่อยแล้วกัน พังไอ้นี่ไป พังแมงไป มาจัดการดึงทำลายตรงนี้ด้วย เอ้ยเชื่อ อยู่ดีกว่ากับตาย พังไอ้นี่ให้เรียบร้อยด้วย
I'm injured. I need to find a trauma station.
มาหิวเลือดไป เดี๋ยวหิวเลือดแป๊บนึง มากดบล็อกแป๊บ มาดึงขึ้นมา บึ้มเรียบร้อย มา เหลือตัวไหน มากดหนีเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
We've got you. Don't struggle. We have you surrounded.
มาเราล้อมเธอไว้แล้ว
Emperor, you are under arrest.
โดนจับแล้ว
I'm sorry, Yuriko. It was the only way.
อ่ะโดนจับนะครับ
To turn against me.
ทำไมเธอถึงปล่อย
Nothing else I could do.
เออโดนจับต่อวะ มา victory นะครับปรากฏว่าเราหนีไม่สำเร็จนะครับ ก็โดนจับต่อแล้วนะ
Welcome back to our special report on Yuriko Omega. During the war, Yuriko was used by the Empire's military machine. Her psionic powers made her one of the most dangerous weapons in the Empire's arsenal.
มาโดนใช้โดย Empire
Her reign of terror ended when the Allied forces invaded Tokyo. Yuriko was found unconscious under the rubble of the Imperial Palace and taken into custody. Transported back to the West, she was kept in complete isolation in a high-security compound deep in the jungles of Guam.
จะได้จังโก้ ก็หลังจากที่ฝ่าย Allied สามารถเอาชนะฝ่าย Empire ที่โตเกียวได้แล้วนะครับ ก็ yuriko นี้ก็ถูกพบโดยฝ่าย Allied ที่นอนหมดสติอยู่ในใต้ palace ของ Empire นะครับ มาซึ่งแน่นอนว่าด้วยความอันตรายของเธอเนี่ยก็ถูกพาไปยังที่คุกแช่แข็งนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ไอ part เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้ากันแล้วกัน เพราะว่าผมก็กลัวว่ามันอาจจะนานเกินไป ฉะนั้นผมก็ขอทำการ พักไว้เดี๋ยวขอทำการพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กลับงามๆ